ทูบเบอร์เที่ยวน้ำตกเขาสามหลั่น สระบุรี
รถนะครับ
หลบรถก่อนร้านผ่านร้านค้าสวัสดิการ
ทางห้องน้ำด้วย
จอดรถกันด้วยเครื่องยนต์
ดูอยู่ว่าเอาใกล้ๆห้องน้ำเออ
เราดูอยู่แล้วไง
อ๋อ
กลางคืนปวด
ใช่ใช่ไฟไม่มี
แต่ตรงนั้นก็ใกล้มันได้หมดแหละ
เอาว่าเอาไฟฉายเดินมี
โอ้โหมันก็ยังไม่รู้
เอามา เอามา
ไฟทางน่าจะมีนี่ไง
อ๋อ
มีมีมี
อ๋อ
ไฟเป็นไง
อ๋อไฟทางเขาติด
ลานนะไม่มีแต่เป็นแบบไฟห้องน้ำมีไฟ
จุลงสัมผั ส
อ๋อโอเคอย่างเงี้ย
ทาง
เดินอยู่
เห็นไหมอากาศเย็นสดชื่นนะ
ต้องปลูก เก่งว่ายางนาเป็นไม้ที่ขึ้นง่าย สำหรับยูทูบเบอร์อย่างเก่ง
คนมาเที่ยวยังไม่มีรูปเลยเลยเขามาแป๊บเดียวรูปเกือบร้อย
เป็นไม้ป่าที่ควรปลูกอย่างยิ่งถ้ามีกับพะยูง พะยูงเป็นไม้ป่าสักยางนาทิ่มทิ่มในที่ดินก็ขึ้น
จริงๆจะจะส่งนี่ไปโทรศัพท์
ถ่ายให้
ของใคร
ฮะ
ไม้พวกนี้
อันไหนเครื่องไหนเครื่อง
เครื่องเรา
สามารถ
นี้ใช่ไหมอ่า
เนี่ยเรามีไลน์
ทิ่มในที่ดินขึ้นจริงๆ
จะได้ไม่รบไม่เดี๋ยวไปรบกวนไง
ไม่เรามีไลน์กันอยู่ไลน์ส่วนตัว
ต้นไม้พวกนี้ กล้าไม้ในป่านี่ ที่พบตามเขตอุทยานตอนนี้มีคนเกษตรกรเพาะในหลายชนิดในประเทศไทยครับ โดยเฉพาะพะยูงและตระกูลไม้สักและยางนา
มีตะข่ายให้เล่นด้วยหรือไม่ไป
ตะเคียนอะไรอย่างนี้ ทำนองทำนองนี้ผม ผมวิถีเกษตร ปลาที่พบในธรรมชาติและเขตอุทยานและเขตเมือง
นู่นด้านนู้นคนกลางเต็นท์เต็มเลย นู่นด้านที่ถัดลงไปเห็นไหม
ตอนปลาพวงปลาเวียนตะเพียนหางแดงพวกนี้
พักแบบหกคนหกคนพันห้า
สามารถเพาะขายโดยชาวประมงและเกษตร พบได้ในร้านปลาสวยงาม
บ้านอ่ะ
ยูทูบเบอร์ ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้
ถูกถูกก็ได้ตัดก็ได้บ้านสวยถามแล้ว
ครับ ต้นไม้เราพบพวกไม้ป่าพวกนี้สามารถเพาะได้ เกษตรกรเพาะกันเยอะมากโดยทางภาคเหนือครับ
ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ไม่ไกล ตรงนี้เป็นร้านอาหาร นี่ขายอาหาร เลยไปก็เป็นห้องน้ำ
สัตว์ป่าที่ ที่นิยมเลี้ยงขายมีตระกูลนกปรอด ที่เขาเพาะเลี้ยงกันนกกระเขนรวมถึงหมูป่าและไก่ป่า อันนี้คิดตามที่ศึกษามาครับ YouTube สาระ YouTube
เรา สุกี้ไงกินได้โอ้กินได้นะทำมันเล่นไป
ส่งแล้วใช่ไหม เนี่ย สำรวจแล้ว
ตอนนี้ไฟ ไฟแห้งไงแบต
โหมีพร้อมมาเลยเหรอ
มีมีมีพอพอได้อยู่
โหแสดงว่าไปบ่อยดิ
กางเต็นท์ควรเอาไฟส่องสว่างมาด้วยครับ
มันก็ นั่นอยู่
ตามหลัก จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
โอ้โห